ปลา อะไรอีก น้ำอาจารย์ น้ำก็ใส่ไปแล้วโค้ก
น้ำเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตำลั่นทุ่งนะคะ มาทานข้าวกลางวันกันนะ
อยากแก้มือเหรอคะ
วิว
นึกถึงไม่หายเลยอ่ะ
ที่นั่งเป็นแบบห้อยขาแบบนี้นะคะ
อะไรจ๊ะ
ปลาคัง
ต้มปลาคัง
เนี่ยเดี๋ยวหน้าพาไปร้านอีแควร์โอ้โหอาหารป่า เผ็ดร้อนอ่ะแบบเผ็ดร้อนมากเลย ร้อนน้อยๆก่อนนะ
ส้มตำอันนี้ตำหอยดอง
ตะมุตะมิ ตะมุตะมิอ่ะเดี๋ยวค่อยๆทีละน้อยหน่อยนะตำถาดอ่ะ ร้านทุ่ง
นี่คือเมนูตำลั่น
นี่มาเลยอาจารย์ แซ่บนัวด้วยนะวงเล็บไปว่าแซ่บนัว
มีอะไรบ้างก็มี
กุนเชียง
เครื่องเคียง
เอาแล้วไหนเอามองไปกุนเชียง
ไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มแหนมไส้กรอกทอด
หมูยอ
อันนั้นก็
หมูยอ
หมูยอ
ไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ
ไข่ต้ม
นี่
ที่เราใส่
นี่อันนี้เมนูทะเลดำทำไมถึงชื่อว่าทะเลดำ
แล้วพลาด
ต้องมามองดำดำ
เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่ามันมีแต่สีดำเหรอคะ
อันนี้ส้ม อันนี้ส้มนะ
อ๋อ
ทะเลไงนี่ทะเลและเนี่ยดำ
อ๋อทะเล อ๋อ โอเค สันนิษฐานเองนะเนี่ย
ใช่
เขามีแต่ส้มตำค่ะทางนั้นอ่ะ แล้วเขาเกลี้ยงแล้วค่ะเขาไม่มีอะไรเลย
อะไรนะปลา
แกงป่า
แกงป่าปลาคัง
เนี่ยพี่นิวจะนั่งเรื่องกินจะนั่งต้องเลือกถูก
เราจะกินหมดไหมคะถามก่อน
ค่ะ
นี่ไก่ทอดเหลืองๆน่ากินมาก ครั้งนี้ทำไมปลาหมดเร็วจังเลยอ่ะ
มันตัวเล็ก
อันนั้นอะไรอะคะ
ไม่กินหมูจ้องหัวมันนะ
อันนี้คือตำ
นัวสามชั้นทอด
อ๋อนัวสามชั้นทอดอันนี้เขามีหอยแครง เราต้องไปแอบดูของเขา เขามีหอยแครงค่ะ
นอกกันบ้าน
ดูปวีนาทำตาแล้วห้อย
ปวีนามอง
มาทางนี้
มาทางนี้ค่ะ อันนี้คือปลา ปลา อันไหน
เอาเหมือนเนี่ย
ตำทะเลด
ตำลั่นทุ่ง
ำฮะ
เนี่ย
มีไข่ด้วย อันนี้ตำลั่นทุ่ง
นะถ้าแบบว่า ได้ไปถ่ายช็อตที่ว่าพี่มุกกินแล้วดูพี่มิวแล้วพี่มุก
ชื่อคลิปอะไร
คว่ำลงไปอ่ะแล้วคือเธอ
เลือดไหลเวลา
สอนลูก ชื่อคลิปว่าสอนลูกว่ายน้ำ
คือขำมาก
นี้ไม่ต้องตำนานใส่ชูชีพแล้ว
เออเออตำนานใส่ชูชีพแล้วจมน้ำเฮ้ย
ตำนานเยอะจังเลย
โอ๊ย บ่งบอกว่า เรามีมารยาทเรียงรองเท้าไว้แบบเรียบร้อยมากนะคะ ดูดิ
ไม่ตากแดดพอดี
ร้อนแน่
ทุกคนอย่าเดินแรงค่ะ
ถ่ายรูปรวมก่อนไหมกับพี่กุ๊กสักภาพสองภาพได้วิว เออ
ไหนว่ามา
นี่ไงตรงนี้เขาจัดให้ถ่ายเนี่ย
โอ้ร้อนเลย
วิววัด นี่นะคะ แนะนำเลยตำลั่นทุ่งอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วิววัดถ้ำเสือ ค่ะ
กลางไงราช
เออ นี่นะคะวิววัดถ้ำเสือค่ะด้านหน้าเรา พื้นที่กว้างขวางนะคะ ที่ร้าน มีซุ้มด้านล่างด้วย ค่ะ โอ้ นี่นะคะมีซุ้มด้านข้าง ทั้งสองด้าน อันห้องน้ำใครจะเข้าห้องน้ำ เราควรจะเข้านะ เราจะได้ไม่ต้องไปแวะปั๊ม แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีซุ้มให้นั่งได้ มีห้องน้ำเราจะกลับแล้วนะคะ อร่อยมากแนะนำเลยราคาไม่แพงนะคะ อาหารหลากหลายส้มตำอร่อย